มาเด้อครับพี่น้อง พู้น เบิ่งหัวมันครับ มีแต่หัวใหญ่ๆ ครับ พู้น เสียอย่างเดียวครับ มื้อนี้มันหากอยากแดดแน่ครับ มาเด้อ มาก่นมันนำกันครับ นี่ครับ ชาวไร่ชาวสวน เฮ็ดไปมื้อๆ ครับ มันน้อยครับ บ่แม่นมันปี หัวมันก็พอประมาณนี้แหละครับ พอได้เงินซื้อขนมให้ลูกให้หลานนี่แหละครับ จักไร่บุนี่ ประมาณ 8 ไร่นี่แหละครับ เต็มแล้วครับ คันหนึ่งกำลังสิออกครับ นี่แหละครับ ชาวสวน ชาวไร่ชาวสวน หัวมันก็ดกครับ ดกอยู่เด้ นะครับ เพิ่นกำลังสิเอาไปขายนะครับ รถไถครับ เพิ่นไถ รถปาดมันครับ โอ้ แดดก็แดดแท้ๆ ครับพี่น้อง ไปเบิ่งทีมงานเขาครับ ประมาณ 11 คนนะครับ ทีมงานเพิ่น ได้ปะ <laughs> นี่ครับ สวน บ่หลายปานใดดอกครับ นี่ละ เพิ่นว่า